สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมนะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็เพราะว่าที่ผ่านมาครับผมนะ มันมีบั๊กครับผมนะ เกมมันมีบั๊กที่เป็นข่าวใหญ่ในกลุ่มโดคังเลยก็ว่าได้ครับผมนะก็คือการกด support ของ support และเกมหลุดครับผมนะทำให้ผมไม่ได้อัดเกมนี้เลย ซึ่งวันนี้มันก็แก้บั๊กพร้อมกับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ก็เลยต้องจัดสักหน่อยนะ มาเดี๋ยวมาข่าวกันก่อนนะผมนะไม่ได้อัปเดตข่าวกันมานานนะผมนะนี่เลย Awaken Battle Instinct Saiya Day Campaign ผมนะนั่นก็คือถ้าพูดกันในสั้นๆตามภาษาที่เราเข้าใจก็คือวันไซย่านั่นเองครับวันชาวไซย่ามาถึงเรียบร้อยครับผมนะ มีทั้ง Dragon Stone Login Bonus แล้วก็มี Co-op Campaign มาให้เราทำนะครับ แล้วก็มี EZA เป็น LR Broly ครับผมนะ เจ้าแห่งศึกชิงเจ้าผมนะ จะมา Awaken นะผมนะ C Awaken EZA ผมนะ ถ้าใครมีก็สามารถ รอได้เลยครับ รอทำได้เลยผมก็จะทำเหมือนกันนะผมนะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะผม มีนี่ครับผม เป็น Login Bonus Special Mission แล้วก็มี Dragon Stone แล้วก็กาชาใหม่ครับผมนะ กาชา Dokkan Festival Broly กับทรังครับผมนะ ซึ่งมาพร้อมกับ category ใหม่ครับผมนะ Planetary Destruction ก็น่าจะเป็นพวกแบบจอมทำลายล้างครับผมนะ แต่ละตัวน่าจะเป็นพวกแบบตีมพวกจอมทำลายล้างเนาะ แล้วก็เป็นโอ้อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะในด่านของ Berserker of Destruction ของ Broly ครับผมนะ แล้วก็มี Dragon Ball History อันใหม่ซึ่งผมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดทีมกัน EZA ตัวเก่าวนกลับมา น่าจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วเนาะ มีอะไรไหม ก็อันนี้จะเป็นด่านดอกคันที่เปิดให้ทุกวันนะฮะ แล้วก็ EZA 3 ตัวนะ EZA Broly เซิน LR เซินเจิ้นนะผมนะ แล้วก็ EZA ตัวสีเหลืองแล้วก็ตัวสีเขียวผมนะ กลับมาให้ทำแล้ว แล้วก็เป็น EZA Broly นะ Broly สีแดง LR ซึ่งมันจะเก่งมากขึ้นเยอะเลยผมนะ ผมลองไปแซมความสามารถมันและ เก่งอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น co-op campaign นะผมนะ Lend your power to Goku ครับผมนะ เพื่อล้ม Broly แล้วก็ Explosive Chain Battle อีกแล้ว <laughs> เอาจริงผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้เลยนะ แบบคนส่วนใหญ่เขามาอวดแบบที่หนึ่งอู้ได้top top top ผมไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากใจนี่เท่าไหร่ คือมันจริงจังเกินไปครับผมนะ บางอันผมก็บอกกันตรงๆแล้วผมไม่มีความรู้เว้ยว่าแบบมันต้องจัดยังไงถึงจะใช้อันนี้ผมพูดเลย <laughs> ยอมรับกันตรงๆ โอเค มี Saiyan Day Social Media Campaign แล้วมีอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ กาชาผมนะ กาชาใหม่ของเราในวันนี้ครับผมนะ มี โบรลี่นี่ครับผมนะดูรายละเอียดตู้มันก่อนนะผมนะก่อนที่เราจะไปเปิดมีนี่ครับโบรลี่ทรังตัวใหม่ โกบูบอยนะโกเบบูบอยซึ่งตอนนี้ผมก็มีแล้วผมเลยไม่ค่อยอยากได้บาด็อกอีกหนึ่งตัวที่ผมต้องการมากๆครับ แล้วก็โกคูเก่าแล้วตอนนี้ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา นี่ยิ่งไม่เอาครับ ไม่โอ้โหนี่ไม่ต้องเอามาเลยไอ้นี่ไม่ต้องเอามาเลยอย่า ไอ้ตัวนี้ยังโอเคนะแต่นี่อย่าเลยโอ้โหผม100%แล้วแบบเกินมา 2-3 ตัวนะ <laughs> จริงไอ้ตัวนี้ โอเค แล้วก็ตัว SR ที่เหลือผมนะเดี๋ยวต้องมาอ่านความสามารถมันก่อนนะผมนะเอาร่างที่มัน Awaken แล้วเอ้ยไม่อันนี้ต้องเฮ้ย อ๋อมันจะเป็นร่าง Legendary Super Saiyan ใช่ไหม ผมคิดว่ามันจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าโบรลี่สิมันจะไปซ้ำกับนี้แต่ไม่เป็นไร ก็คือมันจะไปซ้ำกับ LR กับตัวLR อย่างเดียว มันจะไปซ้ำกับ LR ค่อนข้างเสียดายนิดนึงนะผมนะ แต่ต้องดูความสามารถมันก่อนนะผมนะ ความสามารถมันก็คือเป็นผู้นำ Planetary Destruction or Movie Boss โอ้ เป็นผู้นำ Movie Boss HP Attack HP บวก130 แล้วก็ Attack กับ Defense บวก170ครับผมนะ เป็นผู้นำ170 แต่เลือดจะน้อยหน่อย Passive Skill มันก็คือคีบวก3กับ Attack กับ Defense บวก180ครับผมนะ เป็น stat เริ่มต้น แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับ 18%และมีโอกาสตี critical 18%นะครับผมนะ โอ้อันนี้คือมันติดโอกาสเลยใช่ไหมมันติดโอกาสเลยครับผมนะ ไม่จำเป็นว่าแบบ ต้องทำให้ครบเงื่อนไขนู้นเงื่อนไขนี้คือมันจะมีโอกาสตีให้เลยครับผมนะ แล้วก็จะโจมตีอีกครั้ง แต่ว่ามีโอกาสปานกลางเป็นท่าไม้ตายครับผม โอ้โอเคเลยนะ อันนี้ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเนาะ แล้วก็จะบวกเพิ่มคีอีกบวก3แล้วจะตีท่าไม้ตายอีก ตีเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสปานกลางเป็นท่าไม้ตายอีกครั้งใช่ไหม แล้วก็จะลด damage ที่รับอีก 18%เนาะใช่ไหม แล้วก็จะเพิ่มแล้วก็จะมีโอกาสตี critical อีก 18%ใน turn เดียวกัน ถ้าโจมตี super attack ครับผมนะ อ๋อ ถ้าโจมตี super attack เมื่อมีเพียวไซย่าหรือไฮบริดไซย่าที่เป็นศัตรูครับผมนะ อ๋อ ก็คือตอนแรกมันจะตีก่อน แล้วพอเจอเพียวไซย่ากับไฮบริดไซย่ามันจะตีซ้ำอีกรอบครับผมนะ ก็คือจะตีแรงมากขึ้นเมื่อเจอกับ พวกโกคู พวกแบบ ไฮบริดไซย่ากับเพียวไซย่าเนาะ และ active skill มันก็คือสามารถใช้ได้ต่อเมื่อ นะครับ ใช้ได้ต่อเมื่อโจมตี super attack 4ครั้งในการต่อสู้ครับผมนะ ก็คือต้องโจมตีถ้าไม่ตาย 4 ครั้งก็สามารถกดได้แล้ว นี่ก็คือถ้าสมมติadditional attack เนี่ย แล้วมีโอกาสตีเบิ้ลเบิ้ลถ้าไม่ตายเนี่ย ก็ทำให้สามารถใช้ active skill ได้มากขึ้นเนาะ เป็นคีย์บวก6 attack บวก60 แล้วก็ตีเข้าทุกสี1 turn นะผมนะ โอเค ผมว่ารู้สึกว่า เฉยๆ มากๆครับผมนะสำหรับอันนี้เนาะ แต่มันก็โอเค ถือว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมาก มันไม่ได้แบบทำให้ตายตีบรุบจบอะไรไม่ใช่นะ มันเป็นการแบบ buff ครับผมนะ buff ให้ตัวเองเก่งมากขึ้น ผมว่าก็โอเค แต่ผมรู้สึกเฉยๆมาก เฉยๆจริงๆครับ ไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากเท่าไหร่ และไม่ใช่แฟนคลับโบลี่ด้วยไง ผมก็เลยคิดว่า ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไม่เป็นไร ผมว่าผมได้บาร์ดอกยังจะดีกว่าครับ <laughs> เอาบาร์ดอกมายังดีกว่านะครับสำหรับผมนะในความคิดผม ต่อไปเป็น ซูเปอร์ไซยาทรังทีนะผมนะ เป็นผู้นำ category ไฮบริดไซยาเป็นโอ้ยคีบวก4แล้วก็120โอ้โห นี่มันเก่งกว่าโกฮังอย่างเงี้ยเนี่ย เอ้ยหรือมันเทียบเท่าโกฮังวะ อาจจะเก่งกว่า โกฮังไอตัวเก่านะฮะ ตัวเก่า Ultimate โกฮังตัวเก่า ความสามารถ Attack Defense บวก200ครับผมนะ แล้วมีโอกาส ตี super attack ครับผมนะปานกลาง แล้วก็เป็น support ให้กับไฮบริดไซย่าอู้โอเคเลยนะครับผมนะ เพราะว่าไฮบริดไซย่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมี sup แบบ sup เฉพาะ category และส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ all type คีบวก3อะไรอะไรพวกนี้ครับ พวกปังแล้วมันจะเป็นพวกแบบ sup ทั้งหมดครับผมนะ แต่นี่คือมันเจาะจงเลย เจาะจงเหมือนจะบวกได้เยอะกว่าด้วย แล้วก็ความสามารถนั้นก็คือ stack ไม่ได้ครับผมนะเลิกเพิ่มแค่Raise Attack กับ Defense 1 turn แล้วก็ Medium Chance of Stunning Enemy ครับผมนะ โอ้โอเค เป็นตัว stun ที่ดี แล้วก็มี Unit Super Attack ครับ ต้องใช้กับอะไรเอ่ย ต้องใช้กับโกฮังยูทนะผมนะต้องใช้กับโกฮังตอนภาคเซลอันนี้มาจากภาคเซลครับผมนะ เป็นเพิ่มแล้วจะโอเคอันนี้ดูแล้วไหนดูซิ Burning Attack ครับผม เฮ้ยจุ๊บ อันนี้ผมเฉยๆอันนี้เฉยๆเนาะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ต้องดู Unit Super Attack ครับ พวกถ้าไม่ตาย Unit Super Attack มันจะสวยพิเศษครับนี่เหมือนเดิมปุ๊บยิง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 แล้วไงต่อไม่โกฮังมาช่วย double มาเซนโกเย้ โอเคโอเคโอเคไหนดูของโบรลี่บ้างสิเอาโบรลี่ล่างนี้เลย มาเฮ้ยจะเอ้ย เอ้ยอุ้ยแต่แอนิเมชันทำดีแอนิเมชันทำดีผมพูดเลย เฮ้ยแอนิเมชันทำดีมาก โอ้โหโคตรลื่นเหมือนกันในเหมือนออกมาจากในหนังจริงๆอ่ะเหมือนออกมาจากในการ์ตูนจริงๆอ่ะ เฮ้ยทำสวยครับทำสวย ทำสวยครับสำหรับแอนิเมชันของโดคังในตอนนี้ผมว่าสวยมากเลย เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมว่าเท่โอเคเมื่อเราพูดรับชมความสวยมาแล้วได้เวลาที่มาเปิดมันบ้างครับผมนะมาโบรเล่ โบรเล่ไปครับ1 2 3ตอนนี้ไม่ต้องขัดดวงผมนะผมเปิด150 Dragon Stone นะผมนะตอนนี้ไม่ต้องขัดดวงผมนะกดสูตรเอา <coughs> มา โอเคเบจิต้า เบจิต้ามันคู่กับทรังได้ปะวะ เฮ้ยจะโอ้โหนิ่งมาเลยนิ่งมาเลย โอเคไม่นี่อันนี้น่าจะเกลือผมนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยอือฮือจุกจุกเจ็บเจ็บ อือ อืออือโกฮังอืออืออือโอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยโอ้เต่าเต่าอีกแล้วอะ เกลือเกลือเกลือออกออกออกไปขัดดวงเดี๋ยวนี้ เกลือมาก เกลือมาก โอ้โห โอ้โห my god เกลือโคตร ไม่นะ ไม่นะ โคตรเกลือ มาได้เวลาที่เราต้องขัดดวงกันก่อนนะผมนะ ปึ๊บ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 อู้ LR โอเค LR โผล่ครับ LR โผล่แล้วดูสิกว่าว่าผมจะสามารถ <laughs> จะรอดปะวะมา เราจะมาทำการเปลี่ยนชื่อครับผมนะตอนนี้เราจะเปลี่ยนชื่อคนคนหนึ่งกันนะผมนะ เป็นคนที่เพิ่ง return กลับเข้าสู่วงการนะผมนะมา ก็ไม่ต้องพูดนะผมนะไม่ต้องพูดเลยว่าเขาคือใครมา นี่ครับผมนะพี่ bankgarmo นะเป็นชื่อในเกมเขาถ้าผมอ่านไม่ผิดใน live stream ของเขานี่ครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาดูซิว่า ชื่อของพี่แบงค์จะทำให้ผมนั้น กลับมามีโชคได้หรือเปล่า ท่านศาสดาครับผมนะท่านศาสดาผู้ชี้นำทางครับผมนะผู้ชี้นำทางให้ผมเข้าสู่วงการเกมนี้มาลุยครับผมนะพี่แบงค์ต้องได้แล้วแหละโอ้โหมากันอย่างนี้มากันอย่างนี้เดี๋ยวตีตายเลย โอ้โห มากันอย่างนี้มาทำหอกอะไร หือเกลือโคตรๆเลยโอ้โห โอ้โห เอาแล้วดิเอาโอ้บูโอเค เฮ้ยเป็นหนึ่งตัวที่ผมตามหาอยู่ เป็นหนึ่งตัวที่ผมตามหาอยู่โอเคได้ตัวนี้มาเฉยเลยไอ้ตัวนี้ก็ได้รับการ ECA ผมนะตัวนี้รับการ ECA นะครับผมนะ นี่โอ้โหหาตั้งนานในสุดบูมาครบทีมแล้วโอ้โหล็อกไปเลยครับผมนะ ถือว่ามันได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ มากลับมาชื่อเราดีกว่าครับโอเค มารอบสุดท้ายผมว่าเราต้องขัดดวงอีกรอบหนึ่งว่ะมันไม่ได้แล้วว่ะโอ้โหอุตส่าห์สะสมเพชรมาแล้วก็เติมอีก32 Dragon Stone มันไม่ได้ได้ยังไงวะอุตส่าห์จ่ายตังค์ให้บันได เฮ้ยโอ้โหมันนานเลยขนาดนั้นโอ้โหมันมาโชคดีกับอะไรกับตู้แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีซะแล้ว โอ้โห LR อีกแล้วโอ้โห อ่ะเมื่อกี้ LR ไม่ออกใช่ไหมเมื่อกี้ LR ออกมาตัวหนึ่งมันไม่ดีเพราะฉะนั้นเราจะเปิดให้ไม่ได้ LR ครับผมนะแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีโอ้โหมันจะดวงดีไปไหนวะฮะในตู้แบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องดีซะเลย <laughs> อุ้ยนานอีกแล้วอะ เฮ้ยมันนานอีกแล้วอะทำไม LR มันออกตุ้มตามตุ้มตามไปเปิดตู้จริงไม่ออกสักตัวเลย dokkan fest ไม่ออกสักตัวเลยโอ้โห มาครบเลยเนี่ย LR ครบ3ตัวเลย โอ้โหมา2วิ่งวับวิ่งวับเลยเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยงั้นกดไอตัวนี้เอาเอ้ยเผื่อได้ตัวนี้ผมยังอยากได้ตัวนี้มากกว่าโบรลี่เอาตัวนี้มาได้เอาตัวนี้มาก็ได้เร็วเร็ว มาจะได้ลองใช้กับโกฮังดูครับ เฮ้ยจุ๊บเบจิต้าโอ้โหมาแบบนี้โอ้ย Give it to me now quick โอ้โห เบจิโต้ครับผมนะการันตีข้างตู้โอเคโอเคอย่างน้อยก็ได้อย่างน้อยก็ได้อะไรกลับไปแล้ววะโบรลี่เฮ้ยจะได้โอ้โหไบโดไบโดอู้หูซอเบะอู้หูโกคูอู้หูโกนึกว่าโบลี่หัวมันเหมือนกันโกฮังโหยเชนลอนเอ้ยโกคูอ้าว ไอ้นี่ไม่ต้องเอามาเลยอย่าไอ้ตัวนี้ยังโอเคนะแต่นี่อย่าเลยโอ้โหผม100%แล้วแบบเกินมา 2-3 ตัวนะ เฮ้ยมึงเอาจริงปะเนี่ย บูลลี่เอาทำไมโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเกินไป โอ้โหผมรู้สึกว่าได้ตัวนี้แม่งดวงแย่กว่าไอตอนที่ได้บูฟ้าอีกอะโอ้โห ผมอยากจะร้องไห้ โอ้ย แต่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่แบบโอ้โห150 Dragon Stone แต่ดีที่ผมเติมแค่32ไงเลยไม่ค่อยเสียดายอะไรมากเท่าไหร่ คือแต่ว่าไอ้ที่เก็บมานี่คือกูข้ามโบแจ็คมาเปิดมึงเนี่ย โอ้ยโบแจ็คกูเปิดไป2รอบใช่ไหมไม่ได้นี่กูอุตส่าห์ข้ามมาอยู่นี่กูหยุดเปิดเพื่อเปิดมึงก็ไม่มา โอ้ยสงสัยต้องเข้า6 ปีเพื่อเอาโชคแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยอยากจะเก็บเพชรยาวๆเหลือเกินไม่อยากเปิดอะไรเลยโบลี่มาทำอย่างนี้กับเราโอ้โหเจ็บเจ็บจุกๆว่ะ ก็ตามนี้ผมนะกลับมาเปิดกาชาโอ้กลับมาเปิดกาชาโบรลี่เอ้ยถึง500ยังวะ400ดิไม่ใช่500 400ยังจะได้แลกโอ้โหอีกต้องนานเลยแหละ กว่าจะได้แลกตัวนี้โอ้โหบาร์ดอกก็ได้ ไม่ใช่บาร์ดอกก็ไม่มีโอ้โห มึงเอ้ยมึงไม่ให้อะไรกูเลยอ่ะโอ้กาชานี้ไม่ให้อะไรผมเลยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์นั่งเก็บ Infinite Dragon Ball History ไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โหอยากจะร้องไห้เหลือเกินก็โอเคตามนั้นครับผมนะการมาเปิดกาชาโบลี่เนาะก็ไม่ได้อะไรครับผมนะแต่เปิดไม่อีกทีอันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมนะก็คงต้องติดตามกันเนาะโอเคผมจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ
世界で一等愉快な秘密。世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい。